สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ รับชมทางเพจก็เพจ SaranromCoin FC นะครับ ติดตามได้ทั้งสองช่องทางนะครับ ทั้งทางช่อง YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ <coughs> มีเหรียญส่งมาขายนะครับ เดี๋ยวแกะดูกันเลยนะครับว่าได้เหรียญอะไรมานะครับ อันนี้ ขอไม่เปิดเผย ชื่อผู้ส่งนะครับ ก็คือส่งมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือชื่อปอนอก็คือปอนออุทัยนะครับ น่าจะน่าจะ กรุง พระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ เดี๋ยวรีบแกะรีบโอนนะครับ ส่งเหรียญอะไรมาขาย อ่า นี่นะครับ ข้างในไม่มีแล้วนะครับ อันนี้เหรียญส่งมาขายนะครับ ส่งมาส่งเหรียญห้าบาทมาสองเหรียญ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ <coughs> อ่า มีเหรียญสิบบาทด้วย มีจดหมายด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวดูผมขอดูจดหมายก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือรายการที่ ที่คุณพี่ท่านนี้ส่งมานะครับ ขอเรียกว่าคุณพี่แล้วกันนะครับ จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เหรียญห้าปีสี่หกสองเหรียญ เหรียญสิบบาทครุฑหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ โอเคนะครับ อ่ะ อันนี้คือเลขที่บัญชีนะครับเดี๋ยวตรวจสอบเรียบร้อย เดี๋ยวผมโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยของของคุณพี่ท่านนี้นะครับ ส่งมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญในแบบที่ผมรับซื้อ อาสามารถขายได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ส่งมา ยี่สิบบาทนะครับ อ่าอันนี้เหรียญห้าบาทปีสี่หกรับซื้อแน่นอนนะครับหนึ่งเหรียญ สองเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นเป็นบล็อกบล็อกธรรมดาหรือว่าบล็อกแผงนะครับ จุดสังเกตนะครับ อ่าอันนี้มีเส้นกระเบื้องชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นบล็อกหมุนเวียน อันนี้มีเส้นกระเบื้องชัดเจนนะครับ เป็นบล็อกหมุนเวียนนะครับ อันนี้อ่าผมรับซื้อนะครับ ผมรับซื้อเหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับ ราคา ราคาอยู่ที่ความพอใจ เพื่อนๆสามารถขายที่ไหนก็ได้ ถ้าเกิดว่าพอใจในราคานะครับไอ้สลานลมมันซื้อถูกซื้อสี่ร้อยอย่าไปขายมัน อันนั้นก็คือไม่ซีเรียสนะครับ ใครจะขายก็ส่งมาขายได้ ใครขายที่ได้ราคามากกว่าก็ขายที่ไหนก็ได้นะครับ คือคือไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เหรียญสิบบาทครุฑนะครับ อันนี้ผลิตห้าล้านเหรียญ แต่ว่ากระแสค่อนข้างจะดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะ drop ลงมานิดหน่อย แต่ก็คือยังรับซื้ออยู่นะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาท นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ สิบ สิบห้า ยี่สิบนะครับยี่สิบบาทนะครับอันนี้รับไปเกือบ หนึ่งพัน บาทนะครับก็คือแจ้งราคาจริงๆนะครับอันนี้ซื้อเหรียญละสี่ร้อยแล้วก็เหรียญหนึ่งบาทคุดเนี่ย สภาพนี้ไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอันนี้คือแจ้งตรงๆนะครับแล้วก็มีช่วยค่าจัดส่งนิดหน่อยนะครับก็คือถือว่าช่วยๆกันนะครับก็คือผมอ่ะได้กำไรไม่เยอะหรอกผมขายเหรียญหนึ่งอ่ะไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับคนที่พบเจอเหรียญอ่ะจะได้ราคาแบบจะได้กำไรเยอะที่สุดนะครับเหมือนคุณพี่ท่านเนี่ย เจอหนึ่งเหรียญนะครับถ้าเกิดว่าขายผม อ่าสี่ร้อยบาทนะครับผมไปขาย อาจผมไปขายขายไม่เกินห้าร้อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมมีช่วยค่าจัดส่งด้วยนะครับกำไรผมต่อเหรียญไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็แนะนำนะครับใครที่บอกว่าซื้อถูกซื้อไม่จริงนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ <laughs> ใครที่ว่าซื้อไม่จริงก็ <coughs> ผมก็ก็ปล่อยแล้วนะครับก็คือไม่ไม่สนใจนะครับก็ลองดูเอาเองแล้วก็ใครที่บอกว่าซื้อถูกก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าคิดว่าซื้อถูกก็ลองขายเองหรือว่าส่งไปขายช่องอื่นๆนะครับก็ลองดูนะครับลอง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 สอบถามดูหลายๆช่องแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือส่งมาขายนะครับจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวโอนเงินให้เลยนะครับไม่เกินห้านาทีนะครับก็ขอขอบคุณคุณพี่ท่านนี้นะครับที่ให้ความไว้วางใจส่งเหรียญมาขายกับทางช่องทางเพจนะครับซื้อจริงแน่นอนติดต่อได้นะครับถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะติดต่อยาก แต่ก็ติดต่อได้นะครับ <laughs> มีบ่นนะครับมีมีมาบ่นให้ผมฟังบอกว่า บางช่องติดต่อไม่ได้เลยนะครับส่งไลน์ไปก็ไม่อ่านอันนั้นก็คือบ่นบ่นให้ผมฟังได้แต่ว่าผมก็คงจะ แก้ไขอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องพิจารณากันเอาเองนะครับว่าช่องไหน ซื้อจริงติดต่อได้แล้วก็ ช่องไหนซื้อจริงติดต่อไม่ได้นะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ